สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรพอเพียงอีกแล้วครับ ก็สวัสดีไปยัง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์สวัสดีวันปีใหม่ไทยด้วยนะครับ ก็วันนี้วันที่ 16 แล้วเนาะ หลายท่านที่เดินทางกลับบ้านก็คงจะ เดินทางกลับ มาทำงานนะที่เดินทางออกจากกรุงเทพก็ดีอะไร ต่างๆที่ไปต่างจังหวัดกลับไป หาญาติหาพ่อหาแม่หาญาติผู้ใหญ่ วันรวมญาตินะพบกันสนุกสนาน ก็คงจะเดินทางกลับกันตั้งแต่เมื่อวานหรือวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ ก็ทยอยกลับนะครับ ก็ ป้องกัน ในเรื่องของโควิดด้วยนะครับ สำหรับปีนี้ผมก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับไม่ได้ไปไหนเลย ตั้งแต่วันที่ 12นะหยุดทำงานตั้งแต่วันที่ 12 จนถึง วันนี้ก็ยังไม่ไปไหนก็อยู่ที่บ้านนะครับก็ มีเวลาที่จะปลูกนู่นปลูกนี่เนาะ ปลูกผักถอนหญ้าพ่นดินใส่ปุ๋ย ก็พอมีเวลาอยู่ 3-4-5 วัน นะครับ วันนี้ก็เพิ่งทำงานเสร็จ ปลูกผักเพิ่งเสร็จนะเสื้อยังเปียกทั้งตัวเลย เหงื่อเปียกทั้งตัวนะก็มานั่งพักผ่อน สักพักหนึ่งสักแป๊บหนึ่งนะครับ พอดี วันนี้ก็จะ พาท่านผู้ชมมาดู อุปกรณ์ในเรื่องของ การถ่ายทำ ผมปกติผมจะใช้กล้อง Canon 600D เนาะ แล้วก็จะมีไมค์ ก็ซื้อไมค์เป็นขนาดไมค์น่าจะเป็นของจีน ไมค์ก็จะมีตัวแม่มันติดอยู่ที่เครื่องที่กล้อง แล้วก็ลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมาดูใกล้ๆส่วนตัวนี้เป็นตัวไมค์ ที่จะส่งสัญญาณเสียงไปหาที่กล้อง นะครับเวลาเรา ถ่ายทำอยู่ แต่อันนี้มันก็ไม่เหมือนไมค์ลอยเนาะนี่ก็ใช้เหน็บติดตามตัวแล้วก็ตัวนี้ก็ ตัวไมค์ก็มันหนีบติดตามตัวเราเนี่ยติดหน้าอก นะครับ เอาไว้หนีบติดหน้าอก ก็ซื้ออันนี้มาก็นานพอสมควรแล้วครับก็มันยังใช้การได้ดีอยู่ ก็เห็น ก็ยังอยากได้ไมค์ลอยอยู่แต่ว่าอันนี้ยังใช้ดีอยู่ก็คงใช้ไอ้ตัวนี้ต่อไป นะครับ แต่ปัญหามันก็คือมันเปลืองถ่านเนาะ เพราะว่าตัวนี้ใช้ถ่าน2ก้อน และตัวแม่มันเนี่ยใช้ถ่าน2ก้อนก็ ชุดหนึ่งนี่ใช้4ก้อน จริงๆแล้วมันมี3ตัว นะตัวไมค์มันจะมี2ตัว ถ้าเราถ่ายทำ2คนเนี่ยใช้ไมค์คนละตัวสามารถพูดได้สบาย ตัวยานตัวแม่มันเนี่ยตัว receiver มันก็จะอยู่ที่เครื่อง มีสาย แจ็คเสียบอยู่ที่ตัวกล้อง ตัวนี้ก็จะมีไมค์เอาไมค์มาเสียบนี่ตัวหนึ่งก็สามารถ พูดได้2คนทำเวลาทำคลิป ร่วมกันเนี่ยสามารถใช้ได้2คน นะครับ ก็เลย ปกติผมก็ จะซื้อถ่านเนาะซื้อถ่านแห้ง นะเป็นของพวก Panasonic มั่งอะไรมั่งเนี่ย ก็ชุดหนึ่งก็4ก้อนก็ซื้อแถวโซเว่นก็ ตกละ128 บาท ก็มีปัญหาตรงว่าเราใช้ไปเราไม่รู้ว่าแบตมันเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องมาซื้อสำรองไว้ บางที ถ่ายคลิปไปก็ลืมดูแบตหมด พูดเปล่าเปล่าไว้อยู่คนเดียวนะครับเอามาเปิดดูคลิป เสียงไม่มีนะครับก็ต้องมาถ่าย <laughs> บางทีก็ต้องทิ้งไว้เลยว่าบางทีก็ต้องมาถ่ายทำใหม่ บางทีก็ตัดเป็นคลิปไม่มีเสียงไปบรรยายไปแทนนะครับ อันนี้คือปัญหาการใช้ ถ่านแห้งเนาะ ถ่านแห้งที่เราซื้อมาใช้แล้วทิ้ง วันนี้ก็ เมื่อ2 วันที่แล้วก็เลย ตัดสินใจเปิดดูใน Lazada อ้าวมันมี ถ่านแบบชาร์จได้นะก็ลืมคิดไปว่า ลืมหาถ่านแบบชาร์จได้มาใช้เพราะว่า มันจะคุ้มค่ากว่ากันนะครับคุ้มค่ากว่ากันเพราะว่า เราชาร์จเสร็จเราใช้ไปแล้วก็มาชาร์จไว้กลางคืนเราชาร์จไว้เช้ามาหรือวันต่อไปเราจะใช้งานแล้วก็เอามาใช้งานได้ แต่ถ่านแห้งหมดแล้วหมดเลย นะหมดและไม่เตือนด้วยนะครับไม่มีการเตือน นะเราก็ บางทีต้องคอยมาเช็คตรงเนี้ย ว่าไฟมันยังเขียวหรือเปล่าเรามาเช็คตัวรับสัญญาณที่กล้องอีก ตัวนู้นถ่านหมดหรือยังตัวนี้ถ่านหมดหรือยังนะครับมาเช็คดู นะครับก่อนจะทำคลิปต้องมาเทสเสียงดูก่อนว่า เปิดไฟมันติดไฟเขียวออนเขียวอยู่ไหม ถ่านมันมีอยู่ไหมนะครับ ถ้าเปิดแล้วมันแดงแสดงว่าถ่านมันก็จะหมดนะครับ บางทีเราก็ลืมดูเนาะ เปิดปุ๊บก็ทำงานเลยแล้วก็ ทำคลิปไปเพลินแล้วก็ลืม นะก็เลยตัดสินใจเข้าไปดู ใน Lazada แล้วก็สั่งเข้ามาเดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูยังไม่ได้แกะกล่องฮะเดี๋ยวจะมาแกะดูพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ นี่ครับดูใกล้ๆนี่ก็ตัวไมค์เนาะ เป็นตัวไมค์นะครับ ไมค์ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีตัวหุ้มกันลมกันอะไร เวลาลมพัดปุ๊บปั๊บปั๊บมันก็ไม่เป็นไรนะครับ เสียงฟูฟ้าฟูฟ้านะมันก็จะ ซับเรื่องลมได้ดีนะครับ ซื้อมามันก็จะมีอยู่2ตัวตัวไมค์ แล้วจะมีตัวรับสัญญาณอยู่ที่ติดกล้องตัวหนึ่งนะครับ หน้าตาเหมือนกันนี่แหละครับแต่เพียงแต่มันเปลี่ยนเป็นว่า ตัวรับสัญญาณนี่เป็นนี่ตัวส่งเนาะตัวส่ง นี่ตัวไมค์นะครับ อันนี้ก็เลยสั่งซื้อถ่านมาเดี๋ยวผมใช้ถ่านแบบนี้ นะฮะ ใช้ถ่านแบบนี้ เนี่ย4ก้อนเนี่ย128 บาท นะแถวเซเว่นนะครับแพงครับถ่าน แล้วก็ เราก็ลืมคิดไปเนาะเรามัวแต่ ใช้แบบนี้ ลืมไว้ว่าถ่านแบบชาร์จมีก็เลย ดูใน Lazada นะก็เลยสั่ง อันนี้ตกอยู่310 บาทรวมค่าส่งเนาะ310 บาท ก็มาแกะดูว่ามันเป็นอะไรบ้างข้างในมัน แพ็คมาให้เรา อันนี้ก็จะเป็นกล่องใส่ถ่านเนาะกล่องใส่ถ่าน กล่องละ4ก้อน นี่กล่องใส่ถ่าน ก็มีถ่านอยู่8ก้อน นะครับ ชุดหนึ่งเราใช้4ก้อนก็พอดีเลยชาร์จชุดนี้ไว้ ชุดใดใช้ก็ใช้ไปชาร์จก็ชาร์จไว้มันก็จะมีถ่านสำรองนะครับ8ก้อน ดีเลยครับนี่ชุดนี้ ข้างในก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น ตัว ชาร์จไฟ ก็สามารถชาร์จได้ ครั้งละ4ก้อนก็จะมีระบบดิจิตอลเนาะ บอกว่าไฟเต็มไม่เต็มไฟได้เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เต็มไม่เต็มนะครับก็นี่ก็จะเป็นสาย ชาร์จ นะครับชาร์จที่ไปเสียบกับปลั๊ก นะครับก็โอ้ดีเลยเยี่ยมเลย ก็ไม่มีอะไรละแค่นี้ นะครับก็จะมี 3-4 อย่าง นี่ก็น่าจะเป็นอะไรคู่มือมัน คู่มือการใช้เนาะ ก็คงไม่น่ามีปัญหา วันนี้ก็จะชาร์จไว้ก็ได้ถ่านของใหม่มาแล้ว ตอนนี้ก็สบายนะครับถ่ายทำก็ไม่ต้องเป็นห่วง ถ่านหมดแล้วก็เติมถ่านแล้วก็ชาร์จใหม่ นะครับมันมีสำรองอยู่2ชุดสบายเลย8ก้อนนะครับ300 กว่าบาทก็คุ้มดูแล้วคุ้ม นะมีกล่องเก็บถ่านด้วยสบายเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวมันหล่นหาย จริงๆแบบเนี้ย เอามาใช้กันนี่มันบางทีมันก็บอกว่าถ่านหมดแล้ว แต่บางทีผมก็แกะเอาไปใส่พวก เมาส์คอมพิวเตอร์ที่มันเป็นเมาส์ไร้สายเนาะ ก็ยังสามารถเอาไปใช้ได้งานอีกนานนะครับเพราะพวกเมาส์มันอาจจะ ใช้ไฟไม่เยอะ เอาไปใส่นาฬิกาก็ยังได้อีกนะผมก็ยังไม่ค่อยทิ้งผมก็จะเก็บไว้ นะของมันเก่าๆที่ว่า เราใช้ตัวนี้ถ่านมันหมดแล้วเราก็ สามารถเก็บเอาไปใส่ใช้อย่างอื่นได้ต่อนะเอาจนมันไฟมันหมด <coughs> ก็จะเก็บไว้ในนี้แหละครับ ก็เอามาให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าการใช้ไมค์อะไรต่างๆของผมก็จะเป็นระบบแบบนี้นะครับใช้ไมค์แบบนี้ นะครับในตัวไมค์มันก็จะมีถ่านอย่างนี้ครับใส่เข้าไป4ก้อนแบบนี้ ถ่าน2ก้อนแล้วก็ตัวแม่มี2ก้อน นะส่วนตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับเป็นตัวสำรอง เวลาเรา อัดรายการหรือว่าทำคลิปนะมีผู้ร่วมรายการเราก็สามารถใช้ไมค์ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ก็ใส่ถ่านเข้าไปก็เปิดโป๊ะอย่างนี้นะครับ มันก็ได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นเสาอากาศเนาะเสาอากาศที่จะส่งสัญญาณ นะครับใครเป็นลักษณะนี้ครับนี่ ตัวนี้ก็ต้องเอาไมค์มาเสียบอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็สบายแล้วตอนนี้นะเรามี ถ่านสำรองพร้อมที่จะทำงานเนาะพร้อมที่จะทำงาน นะครับพร้อมที่จะทำงานแล้วก็ มันหมดเราก็มี ถ่านสำรองมีแบตเตอรี่สำรอง นะครับไปไหนก็สะดวกสบาย ถ่ายทำคลิปที่ไหนก็สะดวกสบายเนาะไม่ต้องกังวลเรื่องถ่านจะหมดนะนู่นนี่นั่นนะครับ บางทีก็เป็นพะวง นะเราบางทีลืมไปเตรียมไว้แค่4ก้อนไม่ได้เตรียมสำรองก็ แบตหมดก็ยุ่งเลยนะครับ ยุ่งเลย ครับหลายท่านคงจะใช้ไม้ลักษณะแบบอื่นเนาะ โมแรงไม้ลงไม้ลอย แต่เราก็ ผมก็มันมีแบตมีถ่านแบบมีไม้แบบนี้ก็ใช้แบบนี้ไปก่อน นะครับก็ถือว่าโอเคอะเสียงสัญญาณก็50 เมตรนะครับเขาลองรับวันนั้นผมทดลองแล้วประมาณ50 เมตร30 เมตร50 เมตรเนี่ยได้สบาย นะในคลิปก่อนๆที่ผมมีเพราะว่า เคยทดลองแล้วห่าง30 เมตรเนี่ยเสียงชัดแจ๋ว นะใสแจ๋วสบายๆนะครับ สบายๆ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเอาไว้แค่นี้นะครับก็เป็นการ พาท่านผู้ชมมาดูอุปกรณ์ในการ ใช้ในเรื่องของการทำคลิปในเรื่องของไมค์เนาะแล้วก็ถ่าน ที่สั่งเข้ามาเพิ่มเติม นะท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ คลิกเข้าไปหานะไปหาได้นะครับเรื่องถ่านเรื่องอะไร ที่อาจจะบางคนอาจจะใช้ถ่านแบบนี้นะบางคนก็อาจจะใช้ถ่านแบบอื่นนะทันสมัยกับผมแต่ผมยังโบราณอยู่ยังใช้ถ่านแบบนี้กับ ใช้กับไมค์อะไรต่างๆอยู่นะครับก็ ถ้าใช้แบบผมก็ลองไปคลิกหาดูใช้แบบ ถ่านที่เราชาร์จได้มันจะคุ้มกว่ากันเยอะนะประหยัดกว่ากันเยอะ พอคิดได้ก็หมดมาหลายชุดละ <laughs> มัวแต่ไปซื้อถ่านแห้งมาทีละ128 128 บาท นะครับ พอจะคิดได้เราก็มัวแต่คิดอย่างอื่นทำอย่างอื่นเนาะแล้วลืมคิดถึงเรื่องนี้ไป นะมันนึกขึ้นได้อ๋อซื้อถ่านแบบนี้มาใช้จะคุ้มกว่า นะครับสรุปแล้ว ถ่านแบบเราชาร์จไฟได้น่าจะคุ้มค่ากว่านะครับ ซื้อครั้งเดียว300กว่าบาทชาร์จได้หลายครั้งนะครับอย่างนั้นก็ใช้กับปีถึง2 ปีถึงจะเสื่อมสภาพนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ